แยกย้ายแล้วพี่น้องซ้อมมาแล้วนะ เจ๊แคท วีแคทเต้นสวยนะ
ได้เหรอ
เออ เต้นดีเต้นสวยเป๊ะเลยนางมึงอยู่ไกลๆ
นี่ค่ะ ได้อยู่ดิ
ฮะ
ได้อยู่เหรอ
ได้ได้ที่แปลว่าได้นะ
ได้อีดีนะ
เออ สวย เต้นดีว่าเอ้ยแคทก็เต้นหนาหาแต่ว่ายังยองกับแม่อยู่
โอ้
ไปกินข้าวเขา
แต่ว่าเหนื่อยอยู่นะ ไปกินข้าวสาย
นั่นเดเขากินผักกะเพราน่ะ
กินข้าว
ไปซื้อน้ำติ
เรามีเงินบ่
เอานี่นี่จกเอานี่
ซื้อน้ำค่ะ
เจ๊แคทจิตตายน้ำเห็นป่ะ
หิวน้ำแห้ง
ไปอีก5 บาทดีว่าน้ำเปล่าติเออไป
น้ำเปล่าค่ะ
ไป เป็นไงพี่ จกตาเป็นบ่จกตาแดนเหมือนบ่
บ่ได้เลย
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้มันก็เดี๋ยวมันพึ่งมือแรก มันพึ่งวันแรกลูก มันก็คนเรามันไม่ได้เก่งตลอดมันก็ไต่อยู่ ก็คือเดี๋ยวโดนๆไปมันก็จำได้เองไหลไปเรื่อยๆบ่ได้อะต้องไปซ่อมกับพี่เบิร์ดให้พี่เบิร์ดแก้ให้นอกรอบ ตัวเองบ่ได้อะตัวเองก็ต้องไปนอกรอบกับเขา
แขนน่ะมันได้อยู่แต่ว่าขามันบ่ไปเลย
เออกันนั่นล่ะเราต้องไปอันนี้ไปฝึกกับพี่เบิร์ดลอกรอบพี่เบิร์ดพี่เอฟก็ได้เป็น train ให้เป็นเขาจำทุกนี่เขาจำทางเขาสมองดี วันนี้ครูต้องก็มาปล่อยเพลง
มีเงินมีเงินบ่10
ไปยังฮะ
10 บาทซื้อน้ำ
เอาจำแคทนันเดสองขวดนันเดไปเอาไหมวันนี้ครูต้องมาปล่อยของนะทุกคน วันนี้วันแรกมาเปิดฟอร์วันแรกนะครูต้อง
ถามนี่มันร่างกายไม่เต็มร้อย
ฮะ เอาเสียเป็นอย่าง
แข็ง
เอ้ยนี่แคทแต่ว่าแคทเต้นสวยนะ เต้นดี เออ
ดีนะ
เออ เต้นดีเต้นดี
ว่าใดๆทาตั้งทานั่น
เอาก็ไม่เอาแคทเต้นเก่งเหรอวะสนุก
แล้วหนูไม่เคยเต้นเลยนะ
มันบ่ว่าไม่มันมีพรสวรรค์ที่บางคนเต้นเป็นกับเต้นว่าเป็น
นะ
ใช่
คือจังฟ้อนผมก็ได้เร็วแต่ว่า
มันบ่
มาเต้นจังซี่
พี่เปียวเต้นได้ไหมนี่
ได้พอได้อยู่ครับ
ฮะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่
พอได้อยู่เท่ากับ
เนี่ย
ก็ได้
อันเบิร์ดฉันบอกว่าฉันบ่ได้กะ ไปให้พี่เบิร์ดสอนนอกรอบให้ฉันบ่ได้ เออ ต้องทองเด้อต้องถามเลาะและหามไปแบบ หาไปฟังเพลงอินดี้เพลงหยังหายไปก่อน ฟังเพลงที่เราจะสอบเราจะ train วันที่อย่างที่เขาออดิชั่นเนี่ย ฟังฟังฟัง ถูกต้องมันเราได้โจทย์มาแล้วเราไม่ทำจะมาซาพี่ดิพี่ก็อยู่บ้าๆบอๆจั่งซี้ก็ได้นั่นล่ะเนี่ยเห็นบ่ไอ้แคทมันก็ว่างๆมันก็ใส่หูฟัง ไปเอาหูฟังมาแล้วก็ฟังนั่งฟังฟังให้มันขึ้นสมองอ่ะ เหมือนเราฟังเพลงอินดี้อ่ะ เลือกเอาเลยทุบเอาเลยเพลงหนึ่งทุบละเพลงเนี้ยกูจะเอาเพลงนี้ละไปลองเพิ่นฟังเนี่ยทุบเลยนั่นล่ะเต้นมันสิแยกสมองบ่ออกได้ป่ะเนี่ยปึ๊บปึ๊บต้องแยกออกจ้า
ทั้งฟ้อนทั้งเต้นทั้งร้อง
ไม่ได้นะ เพราะว่านักแสดงมืออาชีพเขาก็ทำแบบนี้คิดว่าเต๋าขออนุญาตยกตัวอย่างเต๋าภูศิลป์ตรีชัยณรงค์ที่ลำเพลินวงศกรที่ยุมาไลฟ์สดนี่ เขาท่องบทละครซ้อมเพลงในแม่น้ำกัน ท่องบทเนี่ย มามือแรกเขาจับจูดเลยเขาได้เลยเขาเนี่ยคือมืออาชีพเล่นละครเวทีอยู่นี่เขามีโจทย์แค่2 วันเวียงเหมือนกันเวียงด้วยซ้อมบทละครเขาเรียกว่าละครอ่ะกูต้องเนาะแต่ก่อนเนาะละครเวทีเนาะเมืองบางบทอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาศิลปินเขาจะมาวันงานเลยเขาจะไม่ได้มาซ้อมก่อนบางคน คือแบบเขาคือเขามืออาชีพอะเนาะเขาหูจัก dialogue เขาหูจักแบบการเล่นบทเนาะบางคนก็คือจับใจความบทว่าประมาณนี้ซื่อแต่ก็บ่ได้ท่องตามบทใช่นะแล้วก็จับจูดได้นั่นแหละเราเป็นมืออาชีพเราก็ต้องทำให้ได้ อยากสิเด่นสิดังก็ต้องเก่งก็ต้องหัดเบิดเวลาเล่นแล้วเด้นี่นี่คือหมดเวลาเล่นแล้วคือเราต้องจริงจังกับตรงนี้ละถ้าเราสิเอาดีทางนี้เราต้องจริงจังละตั้งใจซ้อมไปฮอดห้องก็ใส่หูฟังซ้อมซ้อมซ้อมท่องเขียนใส่กระดาษไล่ไปทีละคำทีละคำลำเพลินน่ะมันยากพี่มันร้องบ่ได้อยู่แล้วพี่ก็สิสุดดำสปายแดงคือเก่าหั้นล่ะแต่ก็สิไปหากลอนอื่นมาท่องเบิ่งอยู่
สุดดำป้ายแดง
แม่นนั่นล่ะ
กางเกงตัวเมื่อวานไปนี่เขาจะไปซื้อไหม
บ่
หรือว่าไม่ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
อ๋อมันก็คือกันเด้
ก็ร้านเดียวกัน แต่ว่าคนละสี อันนั้นจะขาวแม่นบ่แต่อันนี้มันจะแบบดำจักหน่อยแต่บัดนี้เต้นก็ไปให้พี่เบิร์ดแต่ว่าเราต้องแยกแยะเดะช่วงเต้นเราก็เต้นช่วงว่างว่างๆสมองโล่งเราก็ฟังอุ๊ยตายอิหยังอะ
แฟนเวทีบอก
อ๋อแป้นแต่ว่าเวทีเขาก็สิอันนั้นมาอยู่เดะเวลาอันพวกพ่อยุทธมาจั่งซี้ก็ไปหาเพิ่นก็ได้ไปให้เพิ่นสอนให้
เอาไม่มีใครกินข้าวหรอ
ไม่เอากลัวอ้วน
ได้ทานแล้ว
พี่แบมเต้นได้บ่มื้อแรกเอง เราไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้นเรา
เซลสุฟัง
ก็แบบหัดเอา
มาอยู่ข้างๆแม่นบ่
เออ
แม่กับพ่ท่านใด ลูกกับพ่ท่านใด
ซ้าวกันอยู่หันติ
เศร้ากันสั่น
เอามือแรกมือแรก
แรกมันไม่มีใครได้หรอกลูก
มันแรกไม่ได้
ขนาดเต้นมาพวกแม่เต้นมา7 ปี 8 ปีมาซ้อมยังไม่ได้เลย
แมนแต่ว่ามัน
มันต้องไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
มันต้องคอยซึมซับซึมซับ
มันสิจำเองมันสิจำเอง
เวลาแกะนี่แม่เวลาแกะแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยจำนะ
อืม
แต่เวลาถ้าเต้นได้นะมึงเฮ้ย
แต่เราอย่าเพิ่งปฏิเสธว่ามันไม่ได้
ยิ่งกว่า ใช่เราต้องทำได้
เพราะว่าเราต้องไหลเรื่อยๆมันสิไหลไปเรื่อยๆไหมก็เหมือนฟ้อนพี่ตอนแรกพี่มากฟ้อนมาเป็นพี่กับ
ใช่ เธอร้องเพลงได้แม่ก็ร้องเพลงได้แต่แม่ร้องเพลงไม่เพราะเท่าเธอ
เออ เออ
ก็แค่นั้นเองถูกไหม
ใช่
อุ้ยจิบจิบ
คราวเดียวไหล
มีน้ำกินยัง
ก็ต้องไปคิดอย่างไรสบายสบาย ได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ไม่ได้
จบ
ไม่ได้ก็คือได้
ไม่ได้ก็คือ
ได้ก็ต้องได้
ได้
เต้นเต้นก็ง่ายกว่าฟ้อนเด
ก็ไปกินข้าวบัดนี้
ห้ากันแล้วคนกินน่ะ
กินไปข้าว
คือเราจะกินน้ำยังจุกอยู่
มันไม่ย่อยนะ
เจ๊แคทอันข้าวอันนั้นพี่อยู่ใส่เอามานำบ่
เอามากึม
เอามาบ่ ข้าวเจตะกินแม่บ่ห่อมาเลยแต่
บ่ได้มาเลย
ฮะ
บ่ได้มา
เอาพี่บอกคือว่าเอาไปห่อมาไว้เนี่ยพี่จะกิน
พนักงานบ่อยู่เนาะ
ฮะ
พนักงานบ่อยู่
เอาก็เอิ้นตัวเนาะ เขาก็อยู่ในหันตัว พี่บอมเต้นได้บ่ ฮะ
มันบ่แม่นลดแต่เต้นอย่างเดียวเลยค่ะ มันสิลดญ้อนเครียดนำ
เออ นี่ก็เครียดนี่ขมวดคิ้วแล้วนี่
พี่เป้า อั่นตั้งแต่ฟ้อนก็บ่ทันรอดอยู่
อย่าเพิ่งเครียดอุ้ยอย่าเพิ่งไปเครียดมันเพิ่งเริ่ม
แต่ว่าผ่อน ก็บ่ทันรอดคือกันแล้ววะ
มันเพิ่งเริ่ม
หนูบ่เคยเต้นเลย
ฮะ
หนูบ่เคยเต้นเลย
มันก็บ่เคยเต้น
นี่เต้นดีนะเนี่ย เต้นเป็น
แม่นชูใจเฮ็ดได้แต่หนูน่ะ
เต้นเป็น
มั่วไปเลย
จูนก็ไปหัดเต้นน้ำเขาจูน อยากนอน อยากนอนแต่ อยากนอนไปนอนเถอะ ไปนอนทั้งรถบ่ได้มันฮ้อน อดเอาเจ้านายเขาก็เลิกแล้ว
เฮ้ย หมูปิ้ง หมูปิ้งสอนให้เต้นได้เร็ว
ในช่วงพักเบรกนะครับผม เออ น้องเปียกไปใส่เฮ้กลับ
น้องเปียกไม่กินข้าวค่ะ
กินข้าวใส่
อยู่ห้อง
อ๋ออยู่กับผู้เอบ่
ค่ะ
โอเค พี่น้องคลิปนี้ไว้สักนี้ครับสู้ๆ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  สู้ๆวันแรกสู้ๆ